ไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่อยู่ในความสนใจของสังคมนะครับก็ต่อเนื่องกันมาวันนี้ก็วันที่สามนะครับเรื่องนี้ ก็มีการขยายความมีประเด็นเกิดขึ้นมากมายครับเรื่องราวของคุณแม่คุณแตงโม ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ที่อยู่ในความสนใจของสังคมกรณีที่คุณแม่เนี่ยออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตที่ปรึกษากฎหมายว่ามีการยักยอกทรัพย์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องมันซับซ้อนมากขึ้นไปมากกว่านั้นครับเมื่อที่ปรึกษากฎหมายคนดังกล่าวเนี่ยออกมาแฉกลับครับ เขาออกมาแฉกลับบอกว่าสาเหตุทั้งหมดนะครับมาจากการที่ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ไปเตือนคุณแม่คุณแม่ภนิดาเรื่องชู้สาวกับอดีตคนขับรถครับ กลายเป็นประเด็นเพิ่มเติมเข้ามานะครับทีนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวจากหลายสำนักก็ไปรอการปรากฏตัวของนางภนิดาศิริยุทธโยธินและก็นายช้างซึ่งเป็นอดีตคนขับรถและก็เป็นบอดี้การ์ดของแม่แตงโม ที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อเขตพญาไทกรุงเทพครับ หลังจากที่มีรายงานว่านายช้างนั้นจะเข้าแจ้งความนายชัยวัฒน์โลมากุลอดีตที่ปรึกษากฎหมายของแม่คุณแตงโมหลังจากที่มีการกล่าวหากันเรื่องการชู้สาว แต่เมื่อทั้งสองคนไม่ปรากฏตัวครับนักข่าวจึงสอบถามกับแม่คุณแตงโมนะครับ ก็เปิดเผยบอกว่า ตัวคุณแม่เองและนายช้างจะไม่เข้าแจ้งความเรื่องนี้เพราะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระและไม่ใช่ประเด็นหลักครับ ประเด็นหลักเนี่ยก็คือตนเองต้องการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยวัฒน์ในข้อหายักยอกทรัพย์ตามที่เป็นข่าว ส่วนกรณีชู้สาวครับตามที่ถูกกล่าวหา คุณแม่ก็เปิดเผยยืนยันครับบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับตนเองเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว นายช้างเนี่ยอายุก็หกสิบสองแล้วคุณแม่บอกว่าอายุปูนนี้แล้วจะไปทำอะไรกันได้ แถมยังซัดกลับอีกครับคุณแม่บอกว่ามีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพราะนายชัยวัฒน์เองที่แอบชอบตนเองครับ แล้วก็เกิดเป็นความหึงหวง คุณแม่เล่าบอกว่าตั้งแต่ที่นายช้างเข้ามา นายชัยวัฒน์เนี่ยก็มักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวกับนายช้าง และที่น่าสังเกตก็คือนายชัยวัฒน์โทรศัพท์มาหาคุณแม่ทุกวันวันละสองชั่วโมง แล้วก็มักจะพูดคุยด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานน้ำเสียงที่อ่อนโยนคุณแม่มองว่าแบบนี้ผิดปกติวิสัยเพราะว่าคนเราถ้าไม่ชอบกันเนี่ยจะไม่โทรหาทุกวันแบบนี้ ส่วนนายช้างจะออกมาชี้แจงเรื่องที่ถูกพาดพิงหรือไม่คุณแม่บอกว่าจากที่คุยกันมองว่าไม่มีความจำเป็นเพราะว่าตนเองนั้นก็ไม่ใช่ศิลปินดาราถึงแม้จะมีการพาดพิงด้วยว่าแม่ให้นายช้างไปเอาใบหย่าจากภรรยาที่นครราชสีมาด้วยก็ตามแต่ก็ขอยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริง และที่สำคัญมองว่าการที่นายชัยวัฒน์นำเรื่องชู้สาวนี้มาพูดเพราะว่าต้องการที่จะเบี่ยงประเด็นเรื่องเงินซึ่งตอนนี้ตนเองได้ให้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ยกเลิกสัญญาแล้วพร้อมกับย้ำว่าการที่พูดคุยในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งยังไม่ได้บอกว่าจะแจ้งความแต่เป็นการพูดคุยในรายการเท่านั้น เรื่องนี้เป็นประเด็นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่นายชัยวัฒน์โลมากุลอดีตที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยเขาออกมาอ้างบอกว่ามีรูปภาพที่คุณแม่เนี่ยจูบกับนายช้าง แล้วก็ยังให้เงินเดือนนายช้างเดือนละ สองหมื่น บาทสร้างความไม่พอใจให้กับคุณแม่ของคุณแตงโมออกมาดำเนินคดีเรื่องของการยักยอกทรัพย์ครับ